สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของครูบาอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมเองก็ขออนุญาตครับ พูดคุยเกี่ยวกับเหรียญครูบาศรีวิชัยครับ นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ ก็ด้านหลังเหรียญเนี่ยจะเป็นหลังพระธาตุดอยสุเทพปีจัดสร้าง 2515 นะครับ ถือว่าเป็น พระดีครับพิธีใหญ่แล้วก็มีสุดยอดพระเกจิอาจารย์มาร่วมพิธีปลุกเสกครั้งนี้มากมายครับ เป็นร้อยรูปเลยครับผม เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ด้านหลังเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ เหรียญนี้เนี่ยได้รับการจัดสร้างโดยทางวัดพระธาตุดอยสุเทพเองนะครับดำเนินการปลุกเสก โดยพระเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็คือลูกศิษย์ลูกหาของ ท่านเอง พระรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น หนึ่งในเหรียญที่มีประสบการณ์สูงครับ เพราะว่าพระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิ ที่มีประสบการณ์มากมายครับ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เคารพนับถือเป็นอย่างมาก พระเครื่องและวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ นับว่าเป็น พิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีหนึ่งนะของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ในสมัยนั้นนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัย เหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับผู้ที่มี จิตเคารพศรัทธาในครูบาศรีวิชัยท่านนะครับ ควรจะมีไว้บูชา เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ ดีทุกด้านครับ นะครับ แล้วแต่เรานำไปบูชานะครับ อาราธนาถึงครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับระลึกถึงครูบาศรีวิชัยท่านครับ แล้วก็กล่าวบอก ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหน เพราะว่าสมัยก่อนต้องบอกเลยครับ 2515 เนี่ย สมัยนั้นนะครับ ก็ต้องเน้นเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีครับ เพราะว่าความเจริญเนี่ยอาจจะไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ การเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็เรื่องของนักเลงหัวไม้ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น คนสมัยก่อนผู้ชายนะครับก็จะนิยมบูชาติดตัวเพราะถือว่าอย่างน้อยเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนเวลาเกิดเรื่องอะไรเนี่ยก็ยังช่วยปกป้องคุ้มครองได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าประวัติศาสตร์ประวัติการสร้างเนี่ยนะครับปีพ.ศ. 2515 เนี่ยถือว่าเป็นพิธีใหญ่ เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกครับแล้วก็เป็นพิธี มหาพุทธาภิเษกพระพุทธสิหิงค์จำลองนะครับโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2515 ครับก็มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพนับถือนะครับ มาร่วมปลุกเสกด้วย พิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้นะครับมีสุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับ108 รูป ที่ท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับมีหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่แหวน หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมมีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแล้วก็ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครูบาคำแสนนะครับวัดสวนดอกแล้วก็ครูบาคำแสนวัดป่าดอนมูล แล้วก็มีครูบาชุ่ม นะครับแล้วก็ยังมีอาจารย์ชุม ชัยคีรีครับเป็นฝ่ายฆราวาสนะครับ ฟังจากรายชื่อของ พระเกจิท่านที่มาร่วมปลุกเสกแล้วนะครับถือว่าเป็นพระเกจิที่เป็น ที่ลูกศิษย์ลูกหามีลูกศิษย์ลูกหามากมายจริงๆครับแล้วก็พระเครื่องและวัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยเป็นพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ในสมัยนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับโดยมีสมเด็จย่าเนี่ยท่านเสด็จมาเป็นประธานในพิธีนะครับ พุทธคุณก็เป็นที่กล่าวขานกันสำหรับคนที่ บูชานะครับติดตัวไปในเรื่องของแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันเนี่ยต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเป็นเยี่ยมเลยครับนับเป็นพิธีปลุกเสก ที่ทันหลวงปู่แหวนนะครับทันหลวงพ่อเกษม แล้วก็ทัน พระอาจารย์นำครับแล้วก็ทันหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ ลูกศิษย์หลายท่านนะครับสายหลวงพ่อกวยเนี่ยด้วยความเคารพบูชาหลวงพ่อบางทีเนี่ยเราอาจจะ บูชาที่เป็นวัตถุมงคลที่วัดโคสิตารามเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอนะครับในการที่จะเช่าหาบูชาบางทีเนี่ย ก็อาจจะพบเห็น เหรียญของครูบา ศรีวิชัยนะครับก็สามารถที่จะ บูชาได้เหมือนกัน เพราะหนึ่งก็หลวงพ่อกวยท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยแล้วก็บางทีเนี่ย หลายๆท่านนะครับอาจจะมีอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ยผมเคยผ่านตาเหมือนกันนะครับแล้วมองว่าบางทีหลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็น เหรียญที่ทันครูบาศรีวิชัยท่านนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ จัดสร้างปี 2515 ครูบาศรีวิชัยท่านนะครับท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2482 นะครับ อันนี้ตามที่มีการลงบันทึกเอาไว้ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำ คลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตอนนั้นเป็น รุ่นที่หลวงพ่อกวยท่านร่วม ปลุกเสกด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พระชุดนี้ต้องบอกเลยว่าจัดสร้างนะครับในพิธีเดียวกัน ตามที่พี่ๆทุกคนหรือเพื่อนๆเห็นตามรูปนะครับ ก็จะมีเป็นชุดชุดหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่ามีประมาณสัก 6-7 องค์ในนั้นนะครับ มีการจัดสร้างเนี่ยก็จะมีพระพิมพ์พระร่วงนะครับ พระกิ่งเชียงแสน แล้วก็เหรียญพระพุทธสิหิงค์ พระเจ้า เสตังคมณีนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทันใจ แล้วก็เหรียญเจ้าคุณพระราชสิทธาจารย์นะครับ แล้วก็เหรียญเจ้าคุณพระอภัยสารทะ วัดทุ่งอยู่นะครับ แล้วก็เหรียญครูบาศรีวิชัย จัดสร้าง รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ เป็นจัดเป็นกล่อง ก็ สร้างปี 2515 อย่างที่ผมบอกครับ ถือเป็นพิธีใหญ่ และเป็นพิธีที่ หลวงพ่อกวยท่านไปปลุกเสกนอกวัดนะครับ แล้วก็ การจัดสร้างครั้งนี้ทันพระเกจิ ได้หลายรูปนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ย เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยกำลัง เป็นกระแสขึ้นมานะครับ อย่าง ของหลวงพ่อเกษมนะครับ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่แหวน แล้วก็เพราะมีคนบูชาแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นวัตถุอย่างอื่นเนี่ยของท่านเนี่ยบูชาแล้วมีประสบการณ์นะครับ การเดินทางไปมาประสบอุบัติเหตุก็สามารถที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เจ็บเล็กๆน้อยๆ บางทีมีเรื่องมีราวขึ้นมานะครับ ถูกทำร้ายก็ ไม่เป็นอะไรมากมาย ในเรื่องของเมตตามหานิยมหรืออนุภาพที่ผมบอกนะครับว่าดีทุกด้านเนี่ยนะครับ เพราะว่า พระหลายๆท่านเนี่ยนะครับ หลายๆรูปเนี่ยท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ยังเป็นกระแสยังเป็นความต้องการของลูกศิษย์ลูกหาที่อยากเก็บไว้เป็น สิ่งมงคลไว้ในการบูชานะครับ เป็นมงคลกับบ้านกับร้านค้าหรือกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับออกจากวัดปี 2515 เนี่ยเป็นชุดนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยบางทีถ้าคนเก็บดีๆเนี่ยก็ยังเป็นชุดเป็นกล่องอยู่ แต่ถ้าบางคนนะครับพี่ๆได้หลายบางท่านที่เป็นเจ้าของพระเนี่ยก็อาจจะมีการแบ่งกระจายกันออกไปนะครับ เหรียญนี้บ้างเหรียญนี้บ้างนะครับ ก็แบ่งกระจายกันออกไป ณ ปัจจุบันผมเคยเข้าไปดูใน การประมูลพระเนี่ยนะครับ ก็ ทั้งชุดเลยนะครับ ครบชุดเนี่ย ก็หลักประมาณหลักพันขึ้นแล้วครับ ประมูลกัน 2,000 3,000 เพราะว่า ณตอนนี้เนี่ย พี่หลายท่านเนี่ยก็มีการทำ YouTube นะครับทำคลิปทำอะไรออกมาเนี่ยก็มีการ แจ้ง การจัดสร้างปีที่จัดสร้างมีพระเกจิท่านไหนมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ทุกๆท่านเนี่ย ได้รับทราบข่าวสารข้อมูลนะครับก็อาจจะมีการเสาะหามาไว้บูชาเพราะบางทีเนี่ย การจะเก็บได้เป็นชุดทั้งหมดเนี่ยผมก็ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับหรือบางทีเนี่ยมีผ่านตาเราบ้างอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคนนะครับว่า บางท่านหรือแม้แต่คนที่ให้เช่าบูชาพระเองนะครับก็อาจจะไม่ทราบ ว่า เกจิอาจารย์ ท่านไหนมาร่วมปลุกเสกบ้างจัดสร้างที่ไหนบ้างนะครับแต่วันนี้ทางผมเองก็ต้องขออนุญาตขอขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลนะครับที่มีการแชร์เอาไว้แล้วก็ขอขอบคุณ รูปทุกๆรูปนะครับของ พระเครื่องและก็เครื่องรางวัตถุมงคลที่พี่ๆได้นำมาลงเพื่อให้ได้หลายคนเช่าหาบูชากันเนี่ยผมก็ขออนุญาตเอานำมาให้กับทุกๆคนได้เห็นได้รู้จักกันนะครับเผื่อว่าวันนี้ใครจะ ไปค้นดู นะครับพระเหรียญต่างๆที่ท่านมีการเก็บไว้บูชานะครับหรือเป็นของตกทอดจาก ปู่ย่าตายายนะครับผมเชื่อว่ารุ่นก่อนๆสมัยก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องมาถึงเราบ้างเพราะเวลามีการจัดสร้างทีเนี่ยก็จัดสร้างเยอะนะครับแล้วเกจิอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยบางทีท่านก็นำกลับมาที่ วัดตัวเองแล้วก็ ให้ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนำไปบูชาสมัยก่อนกระแสของการเขาเรียกว่าสะสมพระเครื่องเนี่ย ก็ยังไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญบางเหรียญ การเก็บรักษาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากนะครับบางทีได้มาก็ไม่ได้เลี่ยมอะไรก็ ใส่ให้ลูกบูชาเลยนะครับบางทีก็ด้วยเหื่อใครต่างๆกัดเซาะบ้างบางทีสภาพเหรียญก็เสื่อมไป หรือบางทีก็ไปอยู่ตามแผงพระทั่วไปครับ หลายๆคนก็มาจากต่างจังหวัดก็นำที่มีเก็บบูชาอยู่นะครับมาแบ่ง ให้กับหลายๆคนที่ต้องการบูชาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญหรือวัตถุมงคลเนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะกระจายกันไปอย่างแน่นอน แล้วพระเกจิได้หลายท่านอย่างที่ผมแจ้งไปให้ทุกคนทราบตั้งแต่ ช่วงต้นนะครับว่ามีหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่แหวน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพระอาจารย์นำหลวงพ่อเกษม แต่ละท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่มีวิชาอาคมที่เข้มแข็งมากๆนะครับวัตถุมงคลของท่าน ทุกรุ่นเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่โต๊ะ ท่านเองเนี่ยพระปิดตาปลดหนี้ของท่านเนี่ยนะครับหรือ พระเครื่องที่ท่านจัดสร้างเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มากมายครับ ถ้าดังสุดๆเลยก็พระปิดตาเพราะถือว่าเป็น พระที่ หลายๆคนนำไปบูชานะครับแล้ว สามารถที่จะ มีเงินมีทองนะครับมีเมตตามหานิยมให้คนที่ เชื่อเราฟังเรานะครับหรือแม้แต่ตกลงการค้าการขายก็ประสบความสำเร็จ จากโกรธเราจากไม่ชอบขี้หน้าเราก็กลายเป็นเมตตาเราเอ็นดูเรานะครับสิ่งพวกนี้ มันเป็นความเชื่อแต่มันก็เป็นความเชื่อที่ เป็นประสบการณ์กับหลายๆคนที่บูชาแล้วก็มีการบอกกล่าวกัน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับวัตถุมงคลหรือพระเหรียญต่างๆเนี่ย หรือพระเครื่องเนี่ยก็ตามนะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับไม่มีประสบการณ์เนี่ย หลายๆคนคงไม่เสาะแสวงหากันนะครับ แล้วอย่างของ หลวงปู่แหวนท่านนะครับตอนที่ผม จำความได้เลยนะครับผมก็บูชาติดตัวและเป็นเหรียญหลวงปู่แหวน นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชาย บ้านนอกนะครับมันก็ต้องกระโดดวิ่งเล่นอะไรกันตามภาษาผู้ชายนะครับก็กระโดดน้ำกระโดดอะไรบางทีไปเจอผมเนี่ยกับตัวเองไปเจอปากฉลามของคนที่เขากินเหล้ากินอะไรเขาน่าจะขวดแตกนะครับเข้าที่น่องด้านขวาผมเนี่ย จึ๊บเลยนะครับผม เจ็บผมรู้สึกว่าผมเจ็บนะครับเป็นยาวเหมือนกันพอเข้าไปดูที่ขาผมเนี่ย นะฮะเป็นรอยถลอก แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะครับแล้วก็สมัยนั้นมันก็ 2,500 กว่าเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับก็ถือว่าอาจจะแค่เฉียวๆนะครับไม่ได้มีอะไรแล้วก็สมัยก่อนพระเครื่องเองก็อาจจะมีการสะสมมีการเขาเรียกว่าเล่นหากันตามภาษาชาวบ้านแล้วครับแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วก็ ปู่ย่าตายายเราอาจจะมี พระเยอะแต่ว่า อย่างว่านะครับคนก็เอาไปให้คนอื่นเช่ามั่งอะไรบ้างมันก็หมดไปตามเรื่องตามราวสมัยคนที่เขาแบบไม่ค่อยมีอันจะกินนะครับเพราะบ้านผมเองก็ประมาณนั้น ก็เหลือไม่เท่าไหร่ เพิ่งจะมาเริ่ม ศึกษาพระเครื่องจริงๆจังๆนะครับแล้วก็เริ่ม เก็บสะสมไว้บูชาเป็นสิ่งมงคลของบ้านนะครับก็จะศึกษาจากพี่ๆทุกคนที่มีประสบการณ์ที่บูชา เหรียญบูชาวัตถุมงคลของท่านไปแล้วพระเครื่องแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มีการบอกกล่าวกันนะครับอย่างของหลวงพ่อกวยที่ร่วมปลุกเสกเราก็ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะทุกคนทราบดีว่าถ้าเป็นของหลวงพ่อกวยท่านแล้วเนี่ยปลุกเสกแล้วเนี่ย วัตถุมงคลทุกอย่างพระเครื่องเครื่องรางต่างๆถือว่าสุดยอดที่สุดครับเพราะทุกๆครั้งที่ผมทำคลิปแล้วก็มาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย การเขาเรียกว่าพิธีปลุกเสกพระที่ไหนก็ตามนะครับหลวงพ่อกวยท่านเนี่ยเวลาท่านไปปลุกเสกแล้วเนี่ยท่านจะ เต็มที่นะครับบางที หลายๆรูปเนี่ยนะครับท่านกลับวัดหมดแล้วนะครับ หลวงพ่อกวยท่านยังนั่งปลุกเสกจนท่านสัมผัสได้ว่า ขาดอะไรท่านต้องเติมเข้าไปนะครับให้วัตถุมงคลนั้นน่ะ หลายๆคนนำไปบูชาพุทธคุณแล้วเนี่ยต้องให้เกิดแบบความอัศจรรย์นะครับหรือเกิดประสบการณ์ที่จะไปบอกต่อได้ แล้ว ทุกๆอย่าง เป็นที่ต้องการของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นปลุกเสกนอกวัดหรือปลุกเสกในวัดปลุกเสกในวัดเนี่ยแทบจะแบบหายากจริงๆครับหรือถ้ามีเนี่ยก็จะนำเป็นผงเก่าของหลวงพ่อท่านหรือนำเหรียญเก่าของหลวงพ่อท่านมาเป็น เขาเรียกว่าส่วนผสมในการ จัดทำชุดใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ ทุกๆคนนำไปบูชาเพราะมันไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสุดยอด พิธีหนึ่งแล้วก็เป็นสุดยอด วัตถุมงคลพระเครื่อง อีกรุ่นหนึ่งที่ หลายๆอยากให้หลายๆคนเนี่ยนะครับลองดูครับเผื่อว่า มีติดบ้านเอาไว้นะครับอย่างพระอาจารย์นำก็รู้อยู่นะครับสายเขาอ้อ พุทธคุณก็ต้องเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ เมตตามหานิยมก็มีอยู่ถือเป็น พระเครื่องและวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อกวยท่านนะครับที่มีการปลุกเสกนอกวัดนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ ต้องบอกเลยว่าหายากจริงๆครับแล้วก็ยิ่งจะ ครบ ทั้งหมดเลยทุกองค์ในกล่องเนี่ยนะครับหายาก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการกระจายกันไป ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคาที่ผมไปดูการประมูลนะครับก็ ล่อไปต้อง เกือบ 3,000 กว่าบาท 2,000 3,000 แต่ราคาของการเช่าหากันเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ประมูลเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ พี่ๆเพื่อนๆสองฝ่ายตกลงกันนะครับความพึงพอใจกันเท่านั้นเองเพราะการที่จะเช่าหาบูชาพระเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของ ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ ทุกรูปทุกรูปเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ทราบเผื่อว่าหลายๆคนวันนี้ดูคลิปของผมแล้วเนี่ยเผื่อว่าไปค้นดูที่ กล่องที่มีการสะสมพระเครื่องเอาไว้ที่มีการเก็บเอาไว้นะครับหรือบนหิ้งเนี่ยนะครับถ้ามีเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของ พระเหรียญนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับแล้วก็มีประสบการณ์มากๆเลยปัจจุบันเนี่ยถือว่าการเช่าหากันเนี่ยก็มีราคาที่เริ่ม ขยับตัวแล้วนะครับเพราะถือว่าพระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับที่มีชื่อเสียงอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะอีกย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อกวยนะครับอาจารย์นำหลวงพ่อเกษมแล้วก็ครูบาคำแสงนะครับวัดสวนดอกแล้วก็ครูบาคำแสน วัดป่าดอนมูลนะครับแล้วก็ครูบาชุ่มแล้วก็ยังมีฝ่ายฆราวาสนะครับก็คืออาจารย์ชุมชัยคีรีนี่ก็ถือว่าเป็น สุดยอดของผู้ที่เรืองเวทวิทยาคมนะครับอีกท่านก็ลองดูนะครับทุกๆคนครับเผื่อว่าคลิปนี้อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ เป็นข้อมูลให้กับทุกๆคนครับเผื่อว่า พี่ๆหลายท่านมีเหรียญของครูบาศรีวิชัยหรือว่าเหรียญอื่นๆนะครับที่เป็นชุดเดียวกันบางทีรูปแต่รูปที่ผมเอามาให้ดูนี้ก็คือถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลให้เห็นภาพนะครับแต่ก็คงไม่อยากให้ยึดติดว่าเฮ้ยบางทีบางภาพเนี่ยมันอาจจะ ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ให้เห็นว่า แต่ละภาพเนี่ยก็คือถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ พระเกจิหลายๆท่านเนี่ยท่านร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากๆนะครับก็ต้องขออนุญาตขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับบางทีคำพูดคำจาไหนที่มันติดๆขัดๆหรือว่าฟังและไม่ลื่นหูก็ผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีการ บางทีพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยบางทีมันน้อยจริงๆครับพอไปค้นหาตามเว็บต่างๆเรื่องต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็ลงไว้พี่ๆบางท่านเนี่ยลงไว้ไม่เยอะนะครับก็ลงเพียงแค่สำหรับการเช่าหาบูชากันประวัติก็อาจจะมีไม่มากนะครับแต่ก็อยากให้เน้นเรื่องของ พระ เกจิต่างๆที่ท่านมาร่วมปลุกเสกและเป็นที่เคารพนับถือของลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อกวยท่าน มาร่วมปลุกเสกแล้วก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากๆเผื่อใครมีนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับ ท่านเองแล้วก็กับครอบครัวนะครับก็ได้พระแท้แล้วก็ยังได้บูชาพุทธคุณอีกนะครับแล้วก็เผื่อว่า ไปเจอตามแผงพระนะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางในการที่จะได้ทราบที่ไปที่มาของเหรียญนะครับ ว่า ปี 2515 มีเหรียญอะไรบ้างนะครับสำหรับการปลุกเสกนอกวัดของหลวงพ่อกวย ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการแชร์ไว้ในเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ การเช่าหาบูชากันก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนตกลงกันนะครับ ยังไงก็ดูกันด้วยนะครับ ดูกันให้ดีเผื่อว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนได้ของไม่ดีไปนะครับ อยากให้ทุกคนได้ของที่ ทันหลวงพ่อนะครับ มีการปลุกเสกเพื่อที่จะได้บูชาพุทธคุณเป็นสิริมงคลกับตัวเอง แล้วก็กับครอบครัวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ